กระเป๋า2ใบที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเราเรียกมันว่ากระเป๋า Duffle ครับ กระเป๋า Duffle เนี่ยเป็นกระเป๋าที่มีอรรถประโยชน์สูงมากสำหรับนักเดินทางอย่างพวกเรา เราใช้มันทุกทริปเลยไม่ว่าจะ ขึ้นรถไป ลงเรือขึ้นเครื่องบินรถไฟอะไรก็แล้วแต่ มัน มีประโยชน์มากไม่ว่าเราจะไปเดินป่าแคมปิ้งหรือเดินทางต่างประเทศ
อย่างกระเป๋า Duffle นะครับก็จะมีหลายขนาดหลายแบบให้เลือกครับมีตั้งแต่ขนาดประมาณเริ่มต้นที่ 40 กว่าลิตรไปจนถึงขนาด100 ลิตรนะครับแล้วแต่ว่าเราใส่ของเยอะแค่ไหนกระเป๋าเล็กๆนะครับก็อาจจะใส่เสื้อผ้าใส่ของเวลาเดินทางกระเป๋าไซส์ใหญ่จะใส่อุปกรณ์เวลาไปแคมปิ้งนะครับไปตกปลาไปไหนสามารถจะใส่รวมในกระเป๋าแบบนี้ได้แล้วกระเป๋า Duffle ก็จะมีทั้งแบบที่ออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบานะครับผ้าขนาดเบาๆหน่อยหรือว่าแบบที่เป็นแบบทนทานสำหรับใส่ของหนักๆก็มีหลายแบบให้เลือกครับ
ประโยชน์อีกอย่างที่เราใช้บ่อยมากก็คือเวลาเราไปเดินป่าต่างประเทศ Duffle ขนาดใหญ่ๆอย่าง100 ลิตรเนี่ยเราสามารถจะเอาเป้ 75 ลิตร
ครับ
ใส่ไปข้างใน ของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไม้เท้ารองเท้าเตา อุปกรณ์ทุกอย่างที่ต้องใช้เดินป่า
อุปกรณ์ที่ใช้เดินป่าและอุปกรณ์ที่ใช้นอกป่าด้วย
ใช่
เราก็สามารถใส่เข้าไปได้
ใช่ใส่เข้าไปแล้วก็โหลดใต้ท้องเครื่องบินใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเทียบกัน ระหว่าง Duffle กับกระเป๋าล้อลากครับคิดว่าไง
กระเป๋า Duffle ข้อดีของมันก็คือส่วนใหญ่พวกนี้สามารถจะสะพายได้ถือหิ้วได้นะครับบางทีน้ำหนักมันก็จะเบากว่าน้ำหนักโดยรวมเบากว่าบางทีเวลาเราไปในสถานที่ที่มันเป็นพวกสถานีรถไฟหรือว่าอะไรที่มันไม่มีลิฟต์
ยุโรปเนี่ยตัวดีเลย
ยุโรปหลายๆที่ไม่มีลิฟต์นะครับเรากระเป๋าลากล้อลากไปก็คือต้องยกขึ้นบันได
ตัวดีเลย
20-30 ขั้นพวกนี้ถ้าเป็นกระเป๋า Duffle ขึ้นขึ้นลงลงตลอด
ขึ้นลงลงต่อเครื่องต่อรถไฟ
ใช่ครับ
เจ้า Duffle เนี่ยมันสะพายเป็นเป้ได้ในระยะทางที่ไม่ไกลนักเช่นขึ้นลงรถไฟขึ้นรถ เครื่องบินอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นประโยชน์มากผมชอบใช้เจ้านี่มากกว่ากระเป๋าล้อลากมากเวลาเดินทางต่างประเทศ เดี๋ยวเรามีกระเป๋า Duffle หลายรุ่นหลายแบบหลายขนาดให้ดู ประมาณกี่รุ่นครับ
น่าจะประมาณ5รุ่น
5 รุ่นแตกต่างกัน
แล้วก็แต่ละรุ่นก็มีหลายขนาดอีกที่เรามาให้ลองดูกัน
ครับเดี๋ยวลองดูทีละอันใครอยากจะโดดข้ามไปดู รุ่นไหนขนาดไหนก็โดดไปได้นะครับเราทำช่วงเวลาไว้ให้ดูละ
ใช่ครับ ใบแรกรุ่นแรกด้านหน้าผมตรงนี้นะครับคือกระเป๋า Duffle น้ำหนักเบาใบหนึ่งนะครับจาก Gregory ตรงนี้มีชื่อว่า Gregory Supply Duffle นะครับซึ่งตัว Supply Duffle ตรงนี้ก็จะมีหลายขนาดความจุให้เลือกครับอย่างใบที่ผมหยิบมาให้โชว์ตรงนี้คือขนาด60 ลิตรนะครับก็ถ้าสมมุติคนที่เดินทางไปหลายๆวันหรือว่าคนที่ไปแคมป์ใส่อุปกรณ์ของต่างๆไซส์นี้ก็กำลังพอเหมาะนะครับจะมีเล็กกว่านี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้นะครับไซส์เล็กคือ40 ลิตรก็จะเป็นใบเล็กหน่อยสำหรับคนที่ใส่เสื้อผ้าสามารถจะโหลดขึ้นเครื่องได้นะครับแล้วก็ใบใหญ่ที่90 ลิตรจุดเด่นของตัว Supply Duffle ตรงนี้นะครับอย่างที่1ก็คือเราสามารถจะ หิ้วเดินทางได้ง่ายครับ มีหูหิ้วให้จับแบบนี้นะครับ มีสายสะพายตรงนี้ที่เราสามารถจะสะพายพาดบ่าได้ มีช่องใส่ของที่เปิดได้กว้างนะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าสามารถจะพับเก็บได้ เดี๋ยวผมจะลองพับให้ดูครับ สิ่งที่ทำให้การใช้งานตัว Supply Duffle ตัวนี้สะดวกมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวซิปช่องซิปใส่ของด้านหน้าของมันเนี่ยเป็นถุงเก็บในตัวนะครับ เราพลิกตัวถุงตรงนี้ออกมา เราก็สามารถจะ พับตัวกระเป๋านะครับ ใส่กลับเข้าไป แล้วก็เก็บเป็นกระเป๋าใบเล็กได้ครับ พอเราพับทุกอย่างกลับเข้าไปในซองของมันนะครับ ซึ่งเป็นถุงในตัวนะครับ ไม่ต้องเก็บถุงแยกทำให้ตัวนี้เป็นกระเป๋าที่สามารถจะใช้งานได้สะดวกมาก หรือว่าเวลาที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เก็บไว้ที่บ้านก็ไม่กินที่ครับ พับเก็บนี้โยนใส่ตู้ได้เลย เวลาเดินทางกางออกมาใส่ของใส่เสื้อผ้าโยนใส่รถออกเดินทางได้นะครับ หรืออย่างที่บอกตั้งแต่แรกเป็นกระเป๋าสำรอง เอาใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางอีกทีพอเราใช้กางออกมาใช้ใส่ของเอาไปไหนก็ได้สะดวกมากๆครับ สำหรับตัว Supply Duffle นะครับก็จะมีให้เลือก 3 ขนาดความจุก็คือ 40 ลิตรนะครับใบเล็กสุด ใบกลางคือ 60 ลิตรนะครับแล้วก็ใบใหญ่สุดคือ 90 ลิตร เดี๋ยวเราจะลองกางออกมาแล้วลองใส่ของให้ดูนะครับว่าแต่ละขนาดเนี่ยเวลาแกะออกมาใช้งานแล้วขนาดใบแค่ไหนครับ ถ้ากางออกมาแล้วนะครับ3ขนาดก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือใบเล็กนะครับ 40 ลิตร อันนี้ใบกลาง 60 ลิตร อันนี้ใบใหญ่สุด 90 ลิตรนะครับ 40 ลิตรก็สำหรับเดินทางเสาร์อาทิตย์ครับ ถ้าเดินทาง 2 คนอะไรเงี้ย2-3 คนใส่เสื้อผ้าใส่ของส่วนตัว ใส่แบบนี้ใส่ของเข้าไปใส่ท้ายรถได้สบายนะครับ 60 ลิตรใหญ่ขึ้นหน่อยเพราะคนที่มีสัมภาระเยอะนะครับ หรือว่าถ้าอย่างผมใช้ปกติผมจะ 60 ลิตรเนี่ยคือใส่พวกเวลาไปแคมป์ใส่พวกเต็นท์เล็กๆเฟอร์นิเจอร์เล็กๆใส่ของเครื่องนอนในนี้นะครับ แล้วก็ใบใหญ่สุด 90 ลิตร ใครที่ต้องการใส่ของแบบ เดินทางหลายๆวันนะครับ หรือใครที่มีสัมภาระเยอะชิ้นใหญ่ก็ 90 ลิตรเนี่ยจุได้เต็มที่ใส่ได้แน่นเลยครับ รุ่นต่อมานะครับ ตัวนี้จาก Gregory เหมือนกัน ตัวนี้คือ Gregory Stash Duffle นะครับ Stash Duffle จะคล้ายๆกับตัว Supply Duffle ที่เราดูไปเมื่อกี้นะครับ แต่ก็จะมีบางส่วนที่แตกต่างกัน แต่เป็นกระเป๋า Duffle แบบที่พับเก็บได้ ลักษณะเป็นแบบแพ็คแบบนี้ได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ จุดต่างหลักๆของตัว Stash Duffle กับตัว Supply Duffle เมื่อกี้ก็คือ อย่างตัว Stash Duffle ตัวนี้ตัวถุงมันจะเป็นถุงแยกนะครับ เป็นซองแยกออกมาอีกหนึ่งอัน แล้วก็ตัว Stash Duffle ตรงนี้สามารถจะสะพายเป็นเป้ได้ เดี๋ยวผมจะลองแกะมาให้ดูตัวนี้กันครับ สำหรับตัว Stash Duffle ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปก็คือถุงมันจะเป็นซองแยกออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เราสามารถจะสะพายได้ 3 วิธี ยกได้ 3 วิธีนะครับ ก็คือมีหูหิ้วจับได้นะครับ มีสายสะพายสามารถจะสะพายบ่าข้างเดียวได้ แล้วก็จุดที่เพิ่มจากตัว Supply Duffle เมื่อกี้ก็คือเราสามารถจะสะพายเป็นเป้ได้ จะมีสายสะพายสองข้างนะครับสะพายเป็นเป้เหมือนเป็น ลักษณะแบบนี้ เป็นเป้แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นจุดที่เพิ่มขึ้นมาแล้วแต่สำหรับการใช้งานว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ขนาดน้ำหนักจะหนักกว่าตัว Supply Duffle นิดนึง แต่ก็จะสะดวกตรงที่สามารถสะพายเป็นเป้ได้สำหรับตัว Stash Duffle ตรงนี้นะครับ ก็จะมี 3 ขนาดความจุก็คือ 45 ลิตร 65 ลิตร แล้วก็ 95 ลิตร เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบให้ดูเหมือนกันครับ อันนี้คือ 3 ขนาดของ Stash Duffle นะครับ ใบเล็ก 45 ลิตร ขนาดกลาง 65 ลิตร ใบใหญ่ 95 ลิตร เช่นเดียวกันครับ แล้วแต่ว่าของเรามากน้อยแค่ไหน 45 ลิตรก็ carry on ขึ้นเครื่องได้นะครับ ใส่เสื้อผ้าสบายๆ หรือว่าใบใหญ่คนของเยอะก็จัด 95 ลิตร ใส่ของได้เต็มที่ครับ
คราวนี้มาดูกระเป๋าของ Nordisk กันบ้างครับ มีกระเป๋า Duffle อยู่ 2 รุ่น แล้วเดี๋ยวผมมีแถมอีกหนึ่ง ตัวนี้ชื่อว่า Flakstad ตัวนี้ชื่อว่า Scala ครับ แตกต่างกันโดยวัสดุแล้วก็การออกแบบ Flakstad เนี่ยมีตั้งแต่ขนาดเล็ก 45 65 ไปจนถึงขนาดใหญ่ 85 ลิตรนะครับ ส่วน Scala เนี่ย ดีขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ ใช้วัสดุที่กันน้ำตัวละอองฝนอะไรเนี่ยไม่เปียก เปิดกว้างขึ้น เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียด Scala เนี่ยมี 2 ขนาดก็คือ 70 ลิตร แล้วก็ 100 ลิตรนะครับ เดี๋ยวลองมาดู ทีละรุ่นกันครับ เริ่มจาก Flakstad กันครับ Flakstad เนี่ย เป็นกระเป๋า Duffle แบบง่ายๆ แต่คุณภาพดีครับ ใช้วัสดุ ชั้นดีเลย กันน้ำรองน้ำได้ แต่ไม่ได้กันน้ำซะทีเดียว ซิปก็เป็นซิปกันน้ำ ด้านล่างของ Flakstad เนี่ยเป็น วัสดุ กันน้ำครับ เพราะฉะนั้นเราวางกระเป๋าที่ที่เปียกแฉะได้ ปกติอยู่แล้วเวลาเราไปแคมป์สนามหญ้าอะไรมันก็เปียก นะครับ ไปเที่ยวไหนก็บางทีมีน้ำนองที่ถนน อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเปียกด้านล่างครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่การเปิด ปากกว้างมากเพื่อเราให้จัดของได้ง่ายนะครับ จะเปิดได้กว้างมากอย่างนี้ นะครับ หยิบของได้ง่าย ที่หัวท้ายเนี่ยจะเป็น buckle ที่สามารถจะปรับความจุของกระเป๋าได้ buckle ทุกจุดของ Flakstad เนี่ยเป็นโลหะอย่างดีเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักง่ายๆ แข็งแรงมาก หัวท้ายของกระเป๋าเนี่ยมีหูหิ้วครับ แข็งแรงสุดๆ ตรงนี้ดูการตัดเย็บและวัสดุได้เลย เอาไว้หิ้วไว้ลากกระเป๋าใบนี้ได้ เวลาใส่ของหนักๆ ของน้อยมันหลวมๆ อยากจะให้เล็ก เราก็ลงมาเกี่ยวข้างล่างนี่ อันนี้เป็น buckle โลหะอย่างดีสวยงามเลยไม่ต้องกลัวหัก ปรับให้เล็กลงมาได้ ถ้าใส่ของเยอะๆนะครับ เราก็ไม่ต้องเกี่ยวเลย ให้กระเป๋ามันฟูขึ้นมาเต็มที่ใส่ของเยอะๆได้นะครับ นอกจากนั้น Flakstad เนี่ยมีช่องเล็กช่องน้อยเยอะมาก ด้านหนึ่งเป็นช่องตะข่ายนะครับ ใส่ของเล็กๆน้อยๆให้เรามองเห็นหรือว่าของที่เปียกไว้ตรงนี้ได้ ด้านในนี้มี ซิปใหญ่ๆอีกหนึ่งอัน ที่ใส่ของใหญ่ได้อาจจะเป็นหูฟังหรือแม้กระทั่ง iPad ระหว่างที่เราเดินทาง อีกข้างหนึ่ง ก็มีอีกช่องหนึ่งครับ ไม่ใหญ่นักใส่ของอาจจะเป็น เอกสารเดินทางอะไรก็แล้วแต่อีกช่องหนึ่งในครับมีช่องซิปอีกอันหนึ่งครับ ไว้จัดของก็อาจจะเป็นของที่เราหยิบใช้ให้หาง่ายๆ อาจจะเป็นแปรงสีฟันยาสีฟันต่างๆ อยู่ตรงนี้ได้ ด้านในกระเป๋ามีช่องตะข่ายอีกอันหนึ่งครับ เป็นยางยืด อาจจะไว้ใส่ของที่เราต้องการแยก อาจจะเป็นสบู่แชมพูหรือของอะไรที่เราจะหยิบใช้ครับ จุดอ่อนของกระเป๋า Duffle ส่วนใหญ่เลยคือมันไม่มีการแบ่งช่องแบ่ง ซอกอะไรทำให้ของทุกอย่างมันกองรวมกันแล้วหายาก เจ้า Flakstad ก็เลยมีช่องต่างๆ เยอะแยะไปหมด จนใส่ของแล้วหายากขึ้นไปอีก หาไม่ค่อยเจอจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน อย่างที่บอกนะครับ จุดเด่นของ กระเป๋า Duffle เกือบทุกใบที่เราดูกันก็คือมันสามารถจะสะพายเป็นเป้ ในระยะสั้นๆได้นะครับ เจ้า Flakstad นี่ก็เหมือนกัน มีสายสะพายเป็นเป้คู่หนึ่งแล้วก็ สายหิ้วเป็นหูหิ้วอีกคู่หนึ่งแยกกันนะครับ ก็ สะพายเป็นเป้ ได้อย่างนี้นะครับ ก็สำหรับระยะทางใกล้ๆ มันไม่ใช่เป้ที่แบกสบายนัก แต่ก็ทำให้มือเราว่างนะครับ อาจจะเดินขึ้นรถไฟลงบันได หิ้วของจูงมือคนรักอะไรถ่ายรูปอะไรก็แล้วแต่มือมันก็จะว่างนะครับ แต่ขณะเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่เรามักจะกังวลผมมันเป็นทุกครั้ง ใบนี้ไม่เท่าไหร่ ใบนี้เป็นไซส์ 45 ลิตร ซึ่งมันเป็นกระเป๋า carry on ขึ้นเครื่องได้ ผมใช้บ่อยนะ ใบนี้ 45 ลิตรเนี่ย แต่ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้เราจะต้องเช็คอินใต้ท้องเครื่องใส่สายพานไปใช่ไหมครับ ผมจะกังวลทุกครั้งว่าสาย สะพาย ยาวๆเนี่ย มันจะ ไปติดในสายพานแล้วเขาต้องตัดทิ้ง ผมเคยโดนตัดสายเป้ไปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่ต้องกลัว Flakstad เนี่ยสามารถจะถอด สายเป้เนี่ยเก็บได้ครับ เนี่ยเก็บเข้าไปข้างในกระเป๋าได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถจะดัดแปลงได้อีกครับ จากสายข้างนี้ เรามาเกี่ยว หูอีกข้างหนึ่ง คราวนี้มันก็จะเป็นสายสะพายแบบสะพายไหล่ ข้างเดียวอย่างนี้ได้นะครับ ดัดแปลงได้หลายอย่างมาก นี่คือ Flakstad อย่างที่บอก Flakstad มีหลายขนาด เดี๋ยวลองดูใบใหญ่กว่านี้ครับ ตัว Flakstad 65 เนี่ยเหมาะเลยครับสำหรับการที่จะไปเที่ยวป่า เพราะว่าเราสามารถจะใส่เป้สัก 45 ลิตร 50 ลิตรลงไปในนี้ได้ จุดเด่นมันที่มันปากกว้างนะครับ เราใส่ของเข้าไปไม่ต้องพยายามยัดอะไรเลยเนี่ยครับเป้ขนาด 45 ลิตรอยู่ในนี้ได้สบาย เครื่องนอนรองเท้าทุกอย่างใส่ไปในนี้ ระหว่างเดินทางได้ แต่ถ้าจะไป trekking ต่างประเทศหลายๆวัน นี่เลยครับ 85 ลิตร อันนี้ ผมใส่เป้ขนาด 65 ลิตรไปในนี้ได้เลย ครับ เราก็สามารถจะใส่ไม้เท้าเดินป่าใส่รองเท้าทุกอย่าง ลงไปในกระเป๋า Duffle ใบนี้ได้ แล้วเจ้ากระเป๋า Duffle ใบนี้มันก็เล็กมากนะครับ สามารถจะแพ็คเก็บเมื่อเราถึงปลายทางเนี่ย เราจะฝากไว้ที่ไหนมันก็ไม่กินที่ ลองดูครับ 2 ใบนี้เหมาะมากสำหรับแคมปิ้ง หรือว่าแบกไปเดินป่าต่างประเทศต่างจังหวัด ส่วนอันนี้คือ Scala 70 ลิตรครับ Scala มี 2 ขนาดคือ 70 กับ 100 ลิตร Scala เป็นกระเป๋า Duffle ที่พรีเมียมขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเทียบกับ Flakstad มันใช้วัสดุที่ดีขึ้นในทุกส่วนเลยนะครับ วัสดุผ้าเนี่ยก็เป็นผ้าที่กันน้ำได้ดีขึ้นไปอีก ผ้ากันน้ำ ละอองฝนไม่เปียกทะลุถึงข้างใน นะครับ มีการเย็บขอบ แข็งแรงสวยงามนะครับ ด้านล่างแน่นอนเป็นวัสดุกันน้ำ ไม่ให้เปียก มี webbing รอบกระเป๋าเลย เพื่อจะใช้ carabiner เกี่ยวต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายหลายจุด buckle ต่างๆ เป็นอลูมิเนียม เกรดดีขึ้นไปสวยงามมากแข็งแรงมาก การเปิดกระเป๋า จะเป็นการเปิดกว้างเลยครับ แบบนี้ ทำให้เราใส่ของได้ง่ายมาก นะครับ ใส่ของหยิบของได้ง่ายมาก มีช่องซิปต่างๆ เยอะแยะมากมายอีกเหมือนกัน ทางด้านหัวกระเป๋าเนี่ยก็จะมีซิปอันหนึ่งนะครับ ที่เราใส่ของ ที่อาจจะหยิบ ระหว่างการเดินทางหรือว่าไม่ต้องรื้อกระเป๋านะครับ ใส่ตรงนี้ได้ พอเปิดขึ้นมาข้างในนะครับ ก็จะมีเหมือนกับ organizer อยู่ข้างใน มีกระเป๋า ซิปช่องใหญ่ช่องเล็ก ซึ่งปกติเราก็คงมักจะใส่เครื่องพวกอุปกรณ์เครื่องอาบน้ำหรือต่างๆ ไว้ตรงนี้ได้เปิดฝาขึ้นมา ข้างในก็จะมี กระเป๋าซิปอีกอันหนึ่งนะครับ ที่สามารถจะใส่ของ กระจุกกระจิกของใช้ของเรานะครับ อาจจะเป็นแปรงสีฟันยาสีฟันของใช้ต่างๆ ไว้ตรงนี้ได้ ด้านหนึ่งตรงนี้จะมีช่องนะครับ เป็นกระเป๋ายางยืดอยู่ข้างใน เหมาะมากที่จะเอาไว้ใส่รองเท้านะครับ อยู่ข้างในนี้ไม่ให้เปื้อนปนกับอย่างอื่นในเสื้อผ้า หรืออาจจะเป็นเสื้อผ้าใช้แล้ว ยัดเข้าไว้ในนี้ก็ได้ครับ buckle ทุกอันนะครับ เป็นโลหะอลูมิเนียมอย่างดีเลยสวยงามมาก สามารถจะถอดปลดได้หมดทุกอันนะครับ โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้ สำหรับสายสะพายที่เป็นเป้เนี่ยดู buckle เลยครับ สวยมาก เป็นอลูมิเนียมขึ้นรูปอย่างดี สามารถจะปรับความตึงของสายได้ นะครับ ปลดได้โดยที่ไม่ต้องกลัวมันจะหลุดเองนะครับ มันมีเขี้ยวอยู่เห็นไหมครับกันหลุด แต่ว่าก็จะปลดออกได้ไม่ยาก ถ้าเราตั้งใจปลดนะครับ แล้วก็เข้าไปก็ล็อกเหมือนเดิม และสกาล่าก็มีสายสะพายที่ใช้สะพายเป็นเป้มาให้คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี หูหิ้วสำหรับหิ้วเป็นกระเป๋า สายสะพายเป้นี่เป็นของดีเลย มีโฟม รับน้ำหนักตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถจะสะพายเป็นเป้ในระยะที่ไม่ไกลนัก นะครับมันไม่ได้ออกแบบมาให้สะพายเหมือนเป้เดินป่า แต่ว่าเวลาเราเดินทางขึ้นบันไดขึ้นรถลงเรือ สามารถจะสะพายเป็นเป้ได้สะดวก แล้วก็มีลูกเล่นมากมายครับ อย่างที่บอกนะครับ เวลาเราเช็คอินใต้ท้องเครื่อง เรากลัวสายนี้ไปพันไปเกี่ยว เราก็สามารถจะปลดออกได้ ตรงนี้มี buckle โลหะ buckle โลหะนี้สวยมากเลยนะ เป็นอลูมิเนียม อย่างดีเลย แล้วก็ถอดสายนี้ นะครับ ถอดสายนี้เก็บเข้าไปในตัวกระเป๋าได้ ถ้าเราต้องการจะเป็นกระเป๋าสะพายเฉียงสายเดียวนะครับ เราก็ตะขอนี้มาเกี่ยว ย้ายมาตรงนี้ได้ หรือจะสะพายตรงกลางยังไงก็ได้อีกมีลูกเล่นเยอะมาก สำหรับเจ้า Scala เนี่ยนะครับสะพายใบเดียวอย่างนี้ เป็นกระเป๋าสะพายไหล่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ที่หู ที่ด้านข้างมีหูจับ สองข้างอย่างนี้นะครับ ให้เราหิ้วยกขึ้นรถ ลากได้ หรือถ้าหนักมากๆช่วยกันหิ้วสองคนคนละข้างก็ได้ครับ แต่ถ้าจะเดินทางไป backpacking ต่างประเทศ ขนของไป camping หรือว่าจะไปเดินป่าต่างจังหวัดต้องการของกระเป๋าที่แบบใส่ของได้เยอะๆเลย โดยเฉพาะแบบไปเดินป่าเนี่ยนะครับ ผมใช้ประจำใบนี้ คือ100 ลิตรนะครับ มันจะเปิดฝากว้างมากจัดของง่าย แล้วก็ใส่เป้ใหญ่ๆลงไปได้เลยอันนี้ ไซส์ 65 ลิตรนี่สบายๆอยู่ในนี้นะครับ จะใส่ไม้เท้าเดินป่าใส่อะไรก็เนี่ย ครับ 3-4 ท่อนอยู่ในนี้สบายๆ ครบทุกอย่างครับใน100 ลิตรใบเดียวเดินทางไปได้ทั่วโลกเลย มีอีกใบมันแถมครับ พอพูดถึงกระเป๋า duffel ก็นึกได้ว่ามีใบโปรดของผมที่ผมใช้อยู่เป็นประจำอีกใบ ตัวนี้ชื่อว่า Nordisk Classic Duffle ครับ เราก็อาจจะรู้จักกันในนามของถุงทะเลที่เห็นกันมาเนิ่นนานทหารเรือเขาชอบใช้กันสมัยก่อน มันเป็นกระเป๋าทรงง่ายๆ ความจุ 65 ลิตรนะครับ มีเสน่ห์มากของ Nordisk เนี่ยทำจากผ้า cotton canvas อย่างดี นะครับ เป็นสีคลาสสิกมาก อันนี้เป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีสีเขียว สีครีมเข้ากับเต็นท์ Nordisk ไม่ได้มีช่องอะไรเยอะแยะนะครับ แต่มันก็เหมือนกับ Duffel Nordisk ทั่วไปนะครับ มีสายสะพายให้เราสะพายหลังเป็นเป้ได้ มีกระเป๋าช่องเล็กๆ อีกหนึ่งช่องเอาไว้ให้ใส่ของอาจจะเป็นไฟฉาย อะไรที่เราจะหยิบใช้ก่อนถึงแคมป์ กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่ผมเอาไปแคมป์ด้วยบ่อยมาก ส่วนหลักๆเลยก็คือใส่เครื่องนอนแล้วก็เสื้อผ้าไปในนี้ ทำให้เรามีอุปกรณ์ที่ต้องหิ้วลงจากรถน้อยชิ้นลง การใช้งานง่ายมากครับ เป็นถุงทะเลแบบคลาสสิกเลยก็คือ เขาก็จะมีห่วงเหล็กอยู่อันหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็มีหู ห่วง ใส่ของเข้าไปแล้วก็เอาห่วงเหล็กเนี่ย สอด ให้ครบปิด แล้วก็เอาสายนี่ สายที่มีตะขอเหล็กมาคล้อง แค่นี้ก็ปิดฝาถุงทะเลหรือว่า Classic Duffle ตัวนี้ได้แล้วครับ แถมให้อีกใบครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Fish Pond นะครับ Fish Pond เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการตกปลา แต่ว่าเขาก็ทำกระเป๋า Duffel ที่น่าใช้มากใบหนึ่ง ตัวนี้ชื่อว่า Fish Pond Thunderhead Submersible Duffle Submersible ก็คือกันน้ำสุดๆ ใบนี้ กระเป๋าอะไรที่บอกว่ากันน้ำสู้อันนี้ไม่ได้ครับผมอันนี้ใบนี้ของผมเองนะ Submersible Duffle เนี่ยมี 2 ขนาดคือ 40 ลิตร กับ 100 ลิตรใบนี้คือ 100 ลิตร 40 ลิตรผมยังซื้อไม่ทันเลย มันกันน้ำจริงเนี่ยผมปิดซิปนะครับ แล้วลองกอดดูเนี่ยนะครับ ลมยังไม่ออกเลย จับกดน้ำ กดลงไปในน้ำ ทะเลน้ำแม่น้ำน้ำก็ไม่เข้า เพราะวัสดุของมันเนี่ยกันน้ำเต็มที่แล้วซิปก็เป็นซิปเหมือนแบบชุด กันน้ำ dry suit แบบนั้นเลย นะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำเข้า ไม่มีฟังก์ชันอะไร กระเป๋าใบใหญ่ๆหนึ่งใบ แล้วก็มีซิปข้างๆหนึ่งอันนะครับ หาของไม่ยาก มีสายสะพายอย่างดีนะครับ เวลาเราใส่ของ สะพายเป็นเป้ได้ มีเชือกแบบแข็งแรงเอาไว้หิ้วอย่างนี้นะครับ ข้างล่าง มี โบ กันกระแทกกันลากกันสึกทุกอย่างทนทานมาก เป็นกระเป๋าใบที่รักมากใช้เวลาไปพายเรือหรือว่าไปออกทะเลตกปลา ไม่ค่อยมีขายที่ร้านนะครับบอกก่อนเลย มันมาทีละน้อยๆ แล้วก็หมด แต่ถ้าใครอยากได้ inbox เข้ามาครับ เราอาจจะเปิด pre-order แล้วก็สั่งเข้ามาให้ มันราคาสูง ก็เลยไม่ค่อยได้สั่งเข้ามาเยอะครับ ต้องคนชอบจริงๆ คนอยากได้ของดีจริง ๆ แต่มันเจ๋งมากครับตัวนี้ กระเป๋า Duffle ครับ มันเป็นอุปกรณ์ ติดตัวของคนเดินทาง ไม่ว่าจะชอบชีวิตกลางแจ้งแบบไหนครับครับมีกระเป๋า Duffle กี่ใบ
ผมส่วนตัวมี2ใบ มีใบเล็กมีสัก40ลิตรใบหนึ่งแล้วก็65ลิตรใบหนึ่งแล้วแต่ว่าของเยอะแค่ไหน ถ้าไปเที่ยวธรรมดาก็เสื้อผ้าอย่างเดียวก็40ลิตรใส่ของโยนใส่รถได้เลย ถ้ามีอุปกรณ์อื่นด้วยก็ใบใหญ่หน่อยสัก65ลิตร
พ่อน่าจะมีสัก5ใบหรืออาจจะมากกว่านั้นอาจจะสัก7ใบได้ คือมีทุกขนาด สำหรับแต่ละกิจกรรมใบที่ใช้ประจำเลยไม่ได้หยิบมาให้ดูวันนี้คือประมาณ40ลิตรนั่นหิ้วออกทุกอาทิตย์ ของไม่เคยออกจาก Duffle วางอยู่ที่ห้องแล้วก็เติมเสื้อผ้าออกทุกอาทิตย์
ใส่ไว้นั่น เหมือนกันถ้าใบ65ลิตรผมเหมือนเป็น go bag เราใส่ทุกอย่างไว้นั้นแล้วครับ
อ่าใช่
จะเดินทางไปปุ๊บก็เสื้อผ้าโยนใส่แล้วก็ออกไปได้เลย
ใช่อันนั้นเน่ามาก แล้วก็จะมีกระเป๋าที่ออกไปตกปลา ออกทะเลอย่างที่เห็นให้เห็นนะครับแล้วก็มีใบใหญ่อย่างนี้สำหรับเวลาเดินทางต่างประเทศ มีสีนั้นสีนี้แล้วแต่เราจะชอบก็มันเป็นของที่เราชอบแล้วมันก็ใช้คุ้มมาก Duffle เท่าที่อธิบายให้ฟัง หยิบให้ดู ลองดูนะครับมันน่าจะมีสักใบหนึ่ง2ใบ3ใบ4ใบที่เหมาะกับคุณ ลองเลือกดูครับ